สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผม Kaopan Gamer นะครับจะมาสอนวิธีปั๊มน้ำไม่จำกัดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้คุณเตรียมน้ำมาหนึ่งอันนะครับ ถังน้ำนะครับหนึ่งอันนะครับ อันที่สองนะครับ ให้คุณบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งอันนะครับ อันนี้ผมเอาเป็น cobblestone นะครับ โอนนะครับ แล้วก็ ให้คุณทำการ นี่ครับวางน้ำไว้ขุดหลุมไว้หนึ่งช่องครับ วางน้ำ เว้นอีกช่องหนึ่งวางน้ำครับ แล้วให้คุณวางบล็อกอะไรก็ได้ที่คุณ ทำเอาไว้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ลองไว้ข้างใต้ครับ ไม่ให้น้ำซึมนะครับ ถ้าเกิดน้ำซึมขึ้นมาแล้วก็ครับ ขอบอกเลยครับ น้ำจะหายหมดเลยครับ ปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วใน Minecraft คอมนะครับ ก็นะครับ ดูกันซิว่ามันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า ให้คุณเตรียมถังอะไรก็ได้มา ตักตรงกลางครับ นี่ครับ ปั๊มไม่จำกัดเลยครับ ดูครับ นี่ครับปั๊มไม่จำกัดครับ เจ๋งไหมครับ เล่นโหมด survival ก็ใช้น้ำได้ไม่จำกัดแต่ขอบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นลาวา คุณจะยากมาก อย่างนี้นะครับ ทำการเหมือน ปั๊มน้ำเนี่ยครับทำอย่างนี้ครับ นี่ครับทำอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับให้คุณทำการตักตรง กลางเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลาวามันจะตักไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ คือยากครับ โอ้ยแหลก นี่ครับลาวามันจะต้องตักตรง กลางครับ แต่มันตักไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่คือความเสียหายของลาวา เดี๋ยวก่อนนะ หลุมมันตกอยู่หลุมหนึ่ง นี่ครับมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ลาวา เขาจึงไม่นิยมทำปั๊มกันนะครับ จะปั๊มน้ำให้แค่อย่างเดียวนะครับ